มาดูผลฟุตบอลพรีเมียร์ลีกนัดที่ 4 ของฤดูกาล 2020 ถึง 2021 กันนะครับ โดยลงเตะในวันอาทิตย์ที่ 4 ตุลาคม 63 นี้ โดยมีการแข่งขันที่พลิกล็อกและก็ยิงกันเยอะในคู่ใหญ่ด้วยนะครับ เราไปติดตามพร้อมๆกับอัปเดตอันดับตารางคะแนน และอันดับดาวซัลโวล่าสุดกัน ไปติดตามกันเลยครับ ณ ทรรศบอล ทีวี ในคืนวันอาทิตย์ที่ 4 ตุลาคม ฟุตบอลพรีเมียร์ลีกมีลงเตะนัดที่ 4 ของฤดูกาลนะครับ โดยมีลงเตะด้วยกันทั้งหมด 6 คู่ แต่เราจะมาดูผลการแข่งขันของ 4 คู่แรกกันก่อนครับ เลสเตอร์ซิตี้เปิดบ้านแพ้ให้กับเวสต์แฮมยูไนเต็ด 0-3 คู่ถัดมาเซาแธมป์ตันเอาชนะเวสต์บรอมวิชอัลเบี้ยน 2-0 อาร์เซนอลเปิดบ้านเอาชนะเชฟฟิลด์ยูไนเต็ดไปได้ 2-1 วูฟแฮมป์ตันเอาชนะฟูลแลม 1-0 มาดูผลอีก 2 คู่ใหญ่ที่มีการพลิกล็อกและยิงกันถล่มทลายนะครับ คู่แรกแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดเปิดบ้านแพ้ให้กับท็อตแนมฮอตสเปอร์ไปถึง 1-6 โดยมีการทำประตูดังนี้นะครับ ลูกแรกก็เป็นของเจ้าบ้านนะครับ โดยการทำประตูของบรูโน่ เฟอร์นันเดสจากการยิงลูกโทษที่จุดโทษนาทีที่ 2 นะครับ เจ้าบ้านก็นำไปก่อน แต่แล้วจากนั้นนะครับ ทีมเยือนก็มาดาหน้ายิงแบบไม่ไว้หน้าเลยนะครับ นาทีที่ 4 ตอกกีอินคอมเบเล่ก็มายิงลูกตีเสมอให้กับทีมเยือน 1-1 จากนั้นนาทีที่ 7 นะครับ ซองฮึงมินก็มายิงลูกขึ้นนำให้กับท็อตแนมฮอตสเปอร์นาทีที่ 7 นะครับ ถัดมานาทีที่ 30 นะครับ แฮร์รี่เคนก็มายิงลูกที่ 3 ให้กับทีมเยือนขึ้นนำที่ 3-1 เท่านั้นยังไม่พอนะครับ นาทีที่ 37 ซองฮึงมินคนเดิมนะครับ ก็มายิงลูกที่ 2 ของตัวเองทำให้สเปอร์ขึ้นนำที่ 4-1 และจบครึ่งแรกด้วยสกอร์นี้นะครับ จากนั้นกลับมาเล่นต่อในเกมครึ่งหลัง ทีมเยือนก็ไม่เพลาเกมบุกนะครับ นาทีที่ 51 เอริเออร์ก็มายิงลูกที่ 5 ให้กับทีมเยือนขึ้นนำที่ 5-1 และปิดท้ายที่นาทีที่ 79 แฮร์รี่เคนก็มายิงลูกโทษที่จุดโทษทำให้สเปอร์เอาชนะแมนยูไปท่วมท้นถึง 6-1 อีกหนึ่งคู่ที่พลิกล็อกและมีการยิงกันแบบถล่มทลายแอสตันวิลล่าเปิดบ้านเอาชนะแชมป์เก่าลิเวอร์พูลแบบไม่ไว้หน้าไปถึง 7-2 โดยเจ้าบ้านได้ลูกขึ้นนำในนาทีที่ 4 จากการยิงของโอลี่วัตกิน จากนั้นโอลี่วัตกินคนเดิมนะครับ ก็มายิงลูกที่ 2 ให้กับตัวเอง และเจ้าบ้านขึ้นนำที่ 2-0 ในนาทีที่ 22 จากนั้นนาทีที่ 33 โมซาลาก็มายิงลูกตีไข่แตกให้กับทีมเยือนตามมาที่ 2-1 แต่แล้วนาทีที่ 35 จอห์นแม็กกินก็ยิงลูกที่ 3 ให้กับเจ้าบ้านขึ้นนำที่ 3-1 จากนั้นนาทีที่ 39 โอลี่วัตกินก็มาทำแฮตทริกให้กับตัวเอง แล้วก็ทำให้เจ้าบ้านขึ้นนำที่ 4-1 และจบครึ่งแรกด้วยสกอร์นี้นะครับ เมื่อกลับลงมาเล่นต่อในเกมครึ่งหลัง เจ้าบ้านก็ยังไม่เพลาเกมบุกนะครับ นาทีที่ 55 รอสบาร์คลีย์ก็มายิงลูกที่ 5 ให้กับเจ้าบ้านขึ้นนำที่ 5-1 แต่ว่าทีมเยือนก็ยังไม่ยอมนะครับ นาทีที่ 60 โมซาลาก็มายิงลูกที่ 2 ให้กับทีมเยือนตามมาที่ 5-2 เท่านั้นยังไม่พอนะครับ นาทีที่ 66 แจ็คกิลิสก็มายิงลูกที่ 6 ให้กับเจ้าบ้านขึ้นนำที่ 6-2 และปิดท้ายที่นาทีที่ 75 แจ็คกิลิสคนเดิมนะครับก็มายิงลูกที่ 7 ให้กับเจ้าบ้านขึ้นนำที่ 7-2 จบการแข่งขันนะครับ เจ้าบ้านแอสตันวิลล่าเปิดบ้านถล่มเอาชนะแชมป์เก่าลิเวอร์พูลไปถึง 7-2 ถือว่าทั้งสองคู่นะครับเป็นผลการแข่งขันที่พลิกล็อกนะครับ จากผลการแข่งขันทั้งหมด เราไปต่อกันที่อันดับตารางคะแนนพรีเมียร์ลีกกันต่อเลยครับ อันดับตารางคะแนนพรีเมียร์ลีกล่าสุด อันดับที่ 1 จ่าฝูงยังคงเป็นเอเวอร์ตันแข่ง 4 นัดมี 12 คะแนนเต็มนะครับ ส่วนทีมที่มี 9 คะแนนไล่ไปตั้งแต่อันดับที่ 2 แอสตันวิลล่าที่ขึ้นมาอยู่ที่ 2 ของตารางแล้วนะครับ อันดับที่ 3 เลสเตอร์ซิตี้ อันดับที่ 4 อาร์เซนอล และอันดับที่ 5 ลิเวอร์พูล ส่วนทีมที่มี 7 คะแนนไล่ไปตั้งแต่อันดับที่ 6 ท็อตแนมฮอตสเปอร์ อันดับที่ 7 เชลซี อันดับที่ 8 ลีดยูไนเต็ด และอันดับที่ 9 นิวคาสเซิลยูไนเต็ด ส่วนอันดับที่ 10 เวสต์แฮมยูไนเต็ด มี 6 คะแนนนะครับ มาดูกันต่อที่ข้างล่างของตารางคะแนนนะครับ ทีมที่มี 6 คะแนนไล่ไปตั้งแต่อันดับที่ 11 เซาแธมป์ตัน อันดับที่ 12 คริสตัลพาเลซ และอันดับที่ 13 วูฟแฮมป์ตัน อันดับที่ 14 แมนเชสเตอร์ซิตี้ มี 4 คะแนน อันดับที่ 15 ไบรตัน มี 3 คะแนน เท่ากับอันดับที่ 16 แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ด อันดับที่ 17 เวสต์บรอมวิชอัลเบียน มี 1 คะแนน ส่วนทีมที่ยังไม่มีคะแนนมี 3 ทีมนะครับ อันดับที่ 18 เบิร์นลีย์ อันดับที่ 19 เชฟฟิลด์ยูไนเต็ด และอันดับที่ 20 ฟูแล่ม ปิดท้ายที่อันดับดาวซัลโวพรีเมียร์ลีกล่าสุดนะครับ อันดับที่ 1 ร่วมมี 2 คนนะครับ โดมินิก เคเวิร์ตลูอิน จากเอเวอร์ตัน และซองฮึงมิน จากสเปอร์ ที่ยิงไปคนละ 6 ประตูเท่ากัน อันดับที่ 3 เจมี่วาร์ดี้ จากเลสเตอร์ ยิงไป 5 ประตู ส่วนอันดับที่ 4 ร่วมมี 2 คนนะครับ นิวโมแปร์จากไบรตัน และคัลลัมวิลสัน จากนิวคาสเซิลที่ยิงไปคนละ 4 ประตูเท่ากันนะครับ และทั้งหมดนี้ก็เป็นผลฟุตบอลพรีเมียร์ลีกที่ลงเตะในคืนวันอาทิตย์ที่ 4 ตุลาคมที่ผ่านมานะครับ ส่วนโปรแกรมถัดไปของพรีเมียร์ลีกจะเป็นนัดที่ 5 ของฤดูกาล โดยจะลงเตะในอีก 2 สัปดาห์ข้างหน้านะครับ เพราะว่าสัปดาห์หน้าจะเป็นโปรแกรมของ FIFA Day ก็จะงดทำการแข่งขันนะครับ เราก็จะติดตามโปรแกรมการแข่งขันแล้วนำมาแจ้งให้ทราบในคลิปถัดๆไป เพื่อนๆก็สามารถติดตามได้ที่ช่องของเราเช่นเคยนะครับ สุดท้ายนี้ก็ต้องฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้ช่องของเราด้วยนะครับ ลากันไปก่อน แล้วกลับมาพบกันใหม่ในคลิปถัดไปสำหรับวันนี้ สวัสดีครับ